ครับ สวัสดีครับ ล้อหมุนออนทัวร์นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับ รถยนต์ Toyota Revo นะครับ ก็ พอดีนึกคอนเทนต์ออกนะครับ ว่าช่วงนี้น้ำมันมันราคามันแพงนะฮะ แตะที่ 30 บาทกว่าๆนะฮะ แล้วผมเนี่ยจะต้องมีภารกิจที่จะต้องขับรถลงใต้ไปถึงหาดใหญ่สงขลานะครับ ต้นทางนี่ ที่เริ่มจากทุ่งคุนะครับ ตอนนี้ได้ให้ดูนะครับทริป A เนี่ยนะครับ ผมจับไว้ที่ นะเพิ่งกดเลยนะฮะ 0.1 นะฮะ น้ำมันเติมไปเมื่อวานนะครับ จากขีดแดงตกไปเลยนะฮะ ก็คือระยะกิโลเนี่ยเหลือแค่0นะฮะ แล้วผมค่อยไปเติมนะเห็นไหม ระยะกิโล เนี่ยนะฮะมันเหลือแค่0พอเติมไป500ก็วิ่งได้ประมาณ200กิโลที่มันขึ้นนะฮะ แล้วก็วิ่งกลับมาบ้านแล้วก็จอดนะฮะ พอวันนี้สตาร์ทมันขึ้นที่185กิโล เดี๋ยวก็คงต้องเติมแล้วครับ ยังไงก็ไม่ถึง นะครับ คอนเทนต์วันนี้นะครับ ผมจะมาทำคลิปที่ว่าขับรถลงใต้ยังไงให้ประหยัดน้ำมันนะฮะ ด้วยระบบ cruise control เข้ามาช่วยด้วยจะดูดิว่ามันจะประหยัดได้ขนาดไหนนะฮะ ระยะทางลงใต้ประมาณ1,000กิโลได้นะฮะไม่แน่ใจว่าพันเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวยังไงผมจะสรุปท้ายคลิป อีกทีนะครับว่ามันวิ่งทั้งหมดกี่กิโล แล้วผมเติมน้ำมันไปทั้งหมดเท่าไหร่ในยามที่น้ำมันแพงอย่างนี้นะฮะ แต่ที่ผมเคยทำนะครับ ระบบ cruise control นะฮะช่วยได้ครับ ช่วยได้เยอะเลยนะฮะ อย่างแรกเลยช่วยให้เราไม่เมื่อย อย่างที่สองนะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบตลอดทางเลยนะฮะ ผมก็จะทำรอบความเร็วอยู่ที่ประมาณ1กว่านะฮะ ถ้าขึ้นไฮเวย์แล้วนะฮะรอบเครื่องนะฮะจะวิ่งแค่1กว่ายาวๆเลย นะฮะ เดี๋ยวยังไงออกถนนใหญ่ไฮเวย์แล้วเดี๋ยวมาถ่ายดูอีกทีนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ เดินทางเลยเพชรบุรีมาแล้วครับ ตอนนี้อัตราการกินน้ำมันตอนนี้ก็เนี่ยครับ อยู่ที่ประมาณ5กว่าๆนะครับ นะฮะ สามารถวิ่งได้อีก49นะครับ กล้องมันไม่ค่อยชัดเนี่ยขอเช็ดกล้องหน่อย วิ่งได้อีก49กิโลนะฮะจากตอนแรก180กว่า เดี๋ยวผมกดอันนี้ให้ดู นะฮะว่าตอนนี้ใช้น้ำมันอยู่ที่เท่าไหร่ เนี่ยอัตราการกินน้ำมันอยู่ที่6กว่าๆนะครับ บางทีก็ มา 6.3 เนี่ยนะครับ นะวิ่งรอบที่1กว่าตลอดความเร็วอยู่ที่96 97เนี่ยแหละครับไม่เกิน100นะครับ ก็คือไปเรื่อยๆนะฮะ เดินทางออกมาจาก กรุงเทพเนาะทุ่งคูเนาะมาประมาณ 4 ทุ่มนะฮะตอนนี้ก็เวลา
5:47
5:47 แล้วนะฮะเดี๋ยวเราคงต้องไปหาเติมน้ำมันกันก่อนนะฮะ จากตอนแรกที่ประเมินไว้ น้ำมันที่เติมมาวิ่งได้180กว่ากิโลตอนแรกนะ ตอนนี้ วิ่งไปแล้ว157กิโลแล้วครับ ยังเหลือวิ่งได้อีก48อีกถือว่า วิ่งได้เกินที่ค่าเฉลี่ยที่รถคำนวณไว้นะครับ นะฮะ คืนนี้ก็ไปกันยาวๆครับถึงเช้าครับไปเรื่อยๆ นะฮะ ครับตอนนี้เราก็ แวะจอดเติมน้ำมันแล้วนะครับ800 บาทนะฮะ เห็นหรือเปล่า ฟืบมันแหม่
นี่เอานี่เขาดูก็ได้
800 บาท
อืม
800 บาท
อืม
โอเค นะฮะ ครับตอนนี้เติมไป800นะครับเข็มเกขึ้นมาครึ่งถังเลยนะฮะ
ตรงนี้มันยังไม่ขึ้นเลย
อันนี้ยังไม่เด้งขึ้นมานะครับ
เป็นเพราะอะไร
ต้องอ
ต้องออกตัว
อกวิ่งก่อนนะฮะ
เป็นเพราะปั๊บ
ตอนนี้หน้าจอประเมินรถประเมินว่าวิ่งได้43กิโลน้ำมันหมดนะเดี๋ยวเดินไปดูนะว่ามันจะประเมินเด้งขึ้นมาที่เท่าไหร่ นะครับ โอเค ไป เสร็จเรียบร้อยเนาะ
อืม
เด้งขึ้นมาแล้วครับ369กิโล เติมไป800ตีซะเด้งมา320กิโลต่อเงิน800 บาท
อืม
ตอนนี้น้ำมันก็ ลิตรละ30กว่าบาทนะ30 บาทกับเศษสตังค์นะฮะยังไม่ถึง31นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีก็คือตอนเติมน้ำมันครั้งหน้านะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าที่มันประเมินไว้เนี่ย360กิโลเนี่ยผมจะวิ่งได้ถึงไหน นะฮะ ตอนนี้ เลยเพชรบุรีมาแล้วป้ายหน้าของเราก็คือ อำเภอปานนะครับ นะฮะ ผมก็วิ่ง แบบเดิมนะครับ ทำความเร็ว ที่เท่าเดิมรอบเครื่องที่เท่าเดิมนะฮะ โดยใช้ระบบ cruise control เป็นตัวช่วยนะครับ เดี๋ยวผมกด cruise control ก่อนนะฮะ มาเห็นไหมครับไฟมันเด้งขึ้นมาแล้วเดี๋ยว มันจะ ไปที่รอบที่ความเร็วที่เราต้องการเองนะฮะเนี่ยฉายให้ดูเลย ขาผมนี่อยู่กับที่นะเนี่ยเห็นไหมขาผมเนี่ย <laughs> ไม่ได้เหยียบ คันเร่งนะฮะ โอเคได้เลยเห็นไหมรอบ หนึ่งกว่า ความเร็วประมาณ90ปลายๆไม่ถึง100นะครับ โอเคเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีครับ ครับตอนนี้ก็ มาเติมน้ำมันอีก800แล้วครับที่บางจากนะฮะ ฝนตกด้วย ตอนนี้ ตี 5:13แล้วครับ นะ วิ่งมาเดินเรียบมาตลอดเลย นะครับ กรุงเทพ500แล้ว800อีก2รอบ8 8 2 16กับอีก500เป็น 2,100 ตอนนี้เติมไปทั้งหมด 2,100 แล้วนะครับ ดูดิว่า 2,100 นี้จะถึงไหมหาดใหญ่ นะครับ ที่เห็นว่าเติมเยอะเนี่ย ต้องบอกว่ามันตกขีดแดงไปเลยนะครับ นะฮะตกขีดแดงตรงนี้ขึ้นเลข0เลยนะฮะ โอเค
ดูเล็กซ้าย
ครับผมตอนนี้ก็ อีกประมาณ11 กิโลถึงหาดใหญ่แล้วนะครับ นะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยง 22นะครับ ใช้น้ำมันไปทั้งหมด 2,100 บาทนะครับวิ่งถึงหาดใหญ่แล้วก็ยังเหลือน้ำมันวิ่งใช้อีกประมาณ70 กิโลนะฮะหักเดี๋ยวหัก11 กิโลไป เดี๋ยวใช้อีกประมาณ70 กิโลนะฮะ ส่วนตัวผมว่าประหยัดนะครับเพราะว่าผมเคยวิ่งมาก่อนหน้านี้ ในตอนนั้นราคาน้ำมันมันไม่ได้แพงขนาดนี้ผมก็วิ่งมาประมาณ 2,000 นิดๆนะครับแต่ตอนนี้น้ำมันขึ้น แล้วผมเติมมา 2,100 แล้วยังเหลือน้ำมันใช้เนี่ยผมว่าประหยัดนะฮะ นะครับอย่างแรกนะครับ อย่างที่สองก็คือ มันก็ ลดอาการเมื่อยล้าจากการขับขี่นะครับก็คือเราไม่ต้องไปเหยียบคันเร่งตลอดเวลานะฮะแต่พอมีฝนตกมาเนี่ยผมก็คือเลิกใช้ cruise control แล้วก็มาเหยียบด้วยเท้าตัวเองนะครับ ก็จะเห็นว่ากราฟการกินน้ำมันมันไม่สม่ำเสมอนะฮะเห็นไหมกระดอนกระแดง นะโดยส่วนตัวผมว่า ถ้าฝนไม่ตก น่าจะมีการประหยัดน้ำมันให้เห็นมากกว่านี้อีกเพราะว่ากราฟมันจะเดินเรียบนะฮะรอบเครื่องมันจะเดินเรียบไอ้นี่มันใช้เท้าตัวเองมันไม่เรียบนะฮะ ที่ผม นะครับไม่กล้า ล็อกนะฮะ ล็อก cruise control ในตอนฝนตกเพราะว่าเวลาผมเจอน้ำขังตามแอ่งน้ำเนี้ย นะแล้วรอบเครื่องมันเดินปกติมันไม่มีการผ่อนในหลุมน้ำเวลาเราเจออย่างเงี้ยปกติเราขับรถเราเหยียบเราเจอน้ำ หลุมใหญ่ๆอ่ะ เราก็อาจจะตกกระจายนิดนึงแล้วก็ยกคันเร่งออกมันก็จะดีนะฮะแต่ที่นี้เราไปล็อกความเร็วอย่างเงี้ย เจอน้ำเจออะไรมันก็ยัดใส่อย่างเดียวเลยผมก็เลยแบบ มันก็คงจะไม่เหมาะสำหรับเวลาฝนตกสักเท่าไหร่นะฮะ cruise control นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงถ้าราคาน้ำมันปกติกลับมาเท่าราคาเดิมเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกทีนะฮะ เพราะว่าตอนนี้อาจจะยังมองไม่เห็นความแตกต่างแต่ส่วนตัวผมว่ายังไงก็ประหยัดแล้วก็สะดวกด้วย นะฮะเรื่องระบบ cruise control ที่เข้ามาช่วยนะครับ โอเคครับนี่ก็ถึงแล้วนะครับหาดใหญ่นะฮะเดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปขวาแยกหน้าก็หาดใหญ่แล้วครับ เนี่ย โอเคครับขอบคุณนะครับที่ เข้ามาชมนะฮะยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับมาหาดใหญ่ นะ โอเค ลืมบอก วิ่งไปทั้งหมดเบ็ดเสร็จ930กว่ากิโลนะครับ นะ เลี้ยวขวาไปทางสนามบินแล้วนะฮะนี่หาดใหญ่นะฮะ โอเค นะฮะ แค่นี้ละครับสวัสดีครับ